คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กันในช่องของน้องสีหอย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  กันอีกเช่นเคยนะ เอาละค่ะรอบนี้สีมาในช่วงเย็นๆนะเพื่อนๆ เพราะว่าเพิ่งตื่นเลยนะคะ กับช่วงเวลา jackpot time ของเรานั่นเอง มาค่ะมาดูในกลุ่มกันก่อน นี่มีเพื่อนๆก็มีเล่นไปบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่อุ๊ยมาจองมาดี เราก็จะไปแซบกับมาจองสักหน่อยนะ อ้าวเจ๊สวยแจ้งเข้ามานะคะ เจ๊สวยที่สวยน้อยกว่าสีไปนิดนึง นะคะ ก็ช่วง 16.50 ถึง 17.45 นะ เดี๋ยวก็เกือบเย็นๆแล้วนะคะ ก็มีอาแปะนะ แก๊งเนน้อยเจ้าปัญญานะคะ มาจองเวซองแล้วก็พี่เสกของเราเนาะ เสกหายเสกหายนะคะ ตังนะคะที่หาย เอาล่ะคร่าวๆในกลุ่มก็ประมาณนี้ ส่วนมากก็จะไปเล่นมาจองกัน อุ้ยมีพี่เสกด้วยนะ แต่ว่ารอบนี้เราจะมาจัดมาจองเวสองกันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปลุยกันเลย มาค่ะเพื่อนๆพกทุนมาที่200 บาทนะคะ200ก็ไป10ไปเลยเนาะ
Okay.
ค่อนข้างจะเงียบนะคะ2 บาท คุ้มไหมเนี่ย เล่นเบ็ด10ได้2 บาท อุ๊ยไป2 ตัว91 บาท
Wow.
129 บาทนะ โอ้5 จุด มีไวเชื่อมยังไงดี สวยงาม30 บาท รักษาทุกโรคเปล่า อ่ะ40 บาทนะคะ ใส่ไป12ไปเลย มาโบ๊ะบ้าแค่นี้เองเหรอ โอ้โคตรเงียบเลยนะคะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า <laughs> โอ้โห มาให้ตื่นเต้น ถ้าเข้าก็ถือว่าเข้าเร็วมากเลยนะคะ มาลดเป็ดลงมา เปิดเทอร์โบไป ยังไงดี เฮ้ย ปิดค่ะไม่ไหว นะ มา 5.3 จุดเอ้ย5-3 จุด อู้ 5.171 เพื่อนๆ5 ขีด ยังไง เอ้ย ตุงตุง โอ้ย เห็นขาป่ะ เห็นขา scatter ป่ะ471 บาทนะคะ โอ้โห เสียดายอะ โอ้โห มา ยังไง ใส่ bet 12ว่าไป ยังไงดี <laughs> อือหือ เงียบไปเลย หรือไม่ถูกกับ bet 12ยังไง โอ้ยเสียดายอะ ตัวทองเยอะมาก มีวายยังไงขอ5 ขีด อุ้ย วาย2 ตัว อุ้ย12 บาท ยังไงต่อ โอ้โห scatter ก็แบบ เฮ้ย โอ้ย โอ้โห โคตรจะหลอกเก่งอะ ใส่ bet ยี่แม่งมา อุ๊ยเงียบเหงา <laughs> เอ้ย มีไว้2 ตัว ยังไง110 บาท เฮ้ย เอาเรื่องอยู่2 บาทนะ <laughs> คุ้มไหมเนี่ย bet ยี่ได้2 บาทมาเหลือ bet 10เหมือนเดิมนะคะ ก็อาจจะถูกกับ bet นี้นะ อุ้ย2 จุด เฮ้ยไว้2 ตัว3 ตัว เพื่อนๆ เฮ้ย197 บาท เอ้า233 บาทนะคะ เอาแล้วทรงดีนะ ถึงมันจะค่อนข้างเงียบไปหน่อยนะคะ แต่ว่าพอมันบกบ้าขึ้นมามันก็เอาเรื่องอยู่นะ มาจองเวนมาจองกำ โอ้ย มา bet 20เหมือนเดิม อุ้ย เทอร์โบใส่ เหมือนติดหน่วงนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคมากนะ ปิดมันซะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่าสีไม่ค่อยจะเล่นช่วงหลัง2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะ เพราะว่า โคตรจะหน่วงหน่วงมากๆหน่วงแบบหน่วงที่สุดอะ เล่นแล้วแบบหงุดหงิดไปเลยนะ ฉะนั้นสีก็จะเล่นแบบช่วงหลังเที่ยงคืนนะคะ จนถึง ค่ำสุดก็น่าจะ6 โมงกว่าทุ่มนึง นะคะ พูดไปพูดมาทำไมตังเหลือ300อ่ะ แต่ฟรียังไม่เข้าเลยนะทุกคน เหลือเป็น12 10เราอาจจะถูกกับเบ็ดนี้ มีไวเชื่อม2 ขีด อย่างนั้น อุ้ย มีไวเชื่อมอีก2 จุด อู้ มาดิ35 บาท โอ้โห ไม่เงียบแบบนี้ ใจคอไม่ดี <laughs> ละ100 กว่าบาท โอ้โห3 บาท 5 ขีด scatter ไม่ลงจริงนะเนี่ย ดูแล้ว 2 จุด แย่แล้วแน่เลย ดูทรงนะคะ เมื่อกี้บอกว่าทรงดีนะ ตอนนี้ต้องลด bet อะเพื่อนๆ เหลือ5 บาทนะคะ เปิดเทอร์โบอุ้ยไวเชื่อม2 ตัว เพื่อนๆ เต็มกระดานนะเมื่อกี้56 บาทอะ อุ้ย เอา71 บาท เฮ้ย bet 5 บาทมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เสียดายมีไว bet 10อู้8มีไวเชื่อมย้ายต่อ เอาดี100โอ้ย <laughs> ฟื้นคืนชีพ ยังไง แน่จริงก็มาดี 82นี่ไม่ค่อยจะจ่ายให้จริงๆนะ อุ๊ย วายไกลไปหน่อย นะคะเบ็ด10อุ้ยวาย2ตัว เฮ้ย47 บาท เฮ้ย2 ขีด เอาดี60อุ้ยอย่าสั่นอย่าสั่น130นะ5 ขีด อย่างนั้นแหละสวยงาม อุ้ย แต่ว่าฟรีไม่เข้าจริงนะเพื่อนๆ โอ้ scatter ไม่ลงเลย อะไรเนี่ย มาดูดิ12อีกรอบนึงแล้วกัน ใส่ยี่ไป เผื่อแบบรักลั่นนะเพื่อนๆเขาเรียกแบบนี้แล้วป้ารักลั่น แต่มันจะสะดุ้งแล้วแบบอุ้ย เนี่ย แต่ก็ไม่นะลด bet ลงมาค่ะ อุ้ย scatter ขอ โอ้ มาตัวเดียวอย่ามา มาสองก็อย่ามา มาทั้งทีมาสาม bet 5 บาทเหมือนเดิม ยากนะ มาปิดเทอร์โบไป งานหยาบ อุ้ยมีวายเชื่อม ได้อยู่ อุ้ย12 บาท เฮ้ย มา22ต่อแววไม่ดีแล้วนะ ต่อแววว่าจะโดนกินแล้วนะเพื่อนๆนะกลิ่นเค็มลอยมา อุ้ยแต่ได้อยู่14 บาทยังไง อุ้ย63โอ้ย89 บาทนะคะเมื่อกี้ แต่80แต่เพื่อนๆก็อย่าได้เล่นแบบนะสีเป็นแบบนี้ชอบเล่น bet สูงนะเวลาทุนเราอะ พอที่จะเล่น bet สูงได้สีก็ปรับนะ แน่นอนว่าถ้ามันไม่เข้ามันก็หมดเร็วนะคะ อุ้ยฮะ มีวายต่อ อุ้ย อุ้ย เอาว่า ยื้อชีวิตไว้ ใส่80เหมือนเดิม ไม่ได้ก็ถอย5โอ้โห ปิดเทอร์โบ ต่อแววแล้วนะ ต่อแววจะได้กินเกลือ ดมดูดิ กลิ่นเค็มลอยมาเลยเนี่ย อุ้ย มีไวเชื่อม อะไร โอ้ย2 ขีด แค่เนี้ย 7 บาท อุ้ยวาย2 ตัว อู้46โอ้ย ไง โอ้โห กริบ <laughs> ขอร้องฟรีเข้าหน่อย นะ โอ้ตั้งแต่เล่นมาฟรียังไม่เข้าเลยเนี่ย จะเป็น10 นาทีละ10 กว่าด้วย โอ้โห จิตใจนะ คนเรา มาเทอร์โบไป เหลือ25 บาทปิดก่อน ขอ หน่อย โอ้ยเพื่อน อุ้ย ขอ กลับมาก่อน โอ้ยอย่าเพิ่งไป หมด จบแล้ว หมดตูดแล้ว โอเคนะคะเพื่อนๆ ก็เล่นต่อไม่ได้แล้วนะ เพราะตังค์หมดแล้ว <laughs> ตังค์หมดแล้ว หมดตูดไปแล้วนะ อ่ะ แต่ว่ารอบนี้ ก็มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะเพื่อนๆที่เราจะเล่นได้ แล้วเราก็เล่นเสียนะ อย่างรอบนี้เราก็ไม่ได้เข้าฟรีเลยแม้แต่ตีดเดียว แต่ถามว่าแตกนอกมันก็ดีอยู่นะคะ เห็นไหมช่วงนั้นเราแตกไปถึง600นะ ถ้าแบบ เรารู้จักพอสักนิดนะ <laughs> เราก็อาจจะได้กำไรนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ อ่ะ ถือว่า เรามาบูชายันมันดีกว่า นะ รอบหน้ามันอาจจะให้เราก็ได้นะคะ นะทุกอย่างมันมีได้มีเสียเป็นเรื่อง ปกตินะ แน่นอนค่ะว่าเสียตังค์มันก็ต้องเซ็งเป็นธรรมดา แต่ว่า มันก็เป็นเรื่อง ที่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนจากไปสีฝากกลุ่มไว้สักหน่อยละกันนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพอตไทม์นะ สีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะ เป็นลิงก์ที่สีปักหมุดเอาไว้นั่นเองนะคะ แต่บอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่ได้100%นะคะ มันแค่ช่วยเพิ่มโอกาสเนาะส่วนมากก็เน้นพูดคุยนะ ไว้ตามคนในกลุ่มเนี้ย อย่างสีก็ไม่ได้เล่นรอบนะคะ เล่นในช่วงที่เราอยากเล่นมีเกมที่เราอยากเล่นพอดีนะ อ่ะสำหรับรอบนี้สีไปก่อนดีกว่าค่ะ ดูซีรีส์ต่อแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ว บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จู๊